สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ by ครูการ์ตูนกันอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สำหรับเรื่องที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนกันไป จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมนะคะ นั่นก็คือ การถ่ายทอดพลังงานในสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ
ค่ะวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในสิ่งแวดล้อมนะคะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ คำศัพท์คำนี้ก่อนนะคะ ก็คือคำว่าระบบนิเวศนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ ecosystem นะคะ ecosystem เนี่ย หรือระบบนิเวศเนี่ยหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยณที่ใดที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์มี2ลักษณะก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะ โดยมีการถ่ายทอดพลังงาน และสารอาหารในบริเวณนั้นๆสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ คำที่สองคำว่าสิ่งแวดล้อม หรือ environment นะคะ environment ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ และก็ที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะคะ สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์นะคะ จากคำจำกัดความดังกล่าวเมื่อกี้นี้ สามารถสรุปได้ว่าสิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่คำว่าตัวเราในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวมนุษย์เราเท่านั้นนะคะ หมายถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเรานั้นเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องการศึกษาที่ต้องการจะรู้ เช่น ตัวเราอาจจะเป็นดิน ถ้ากล่าวถึงสิ่งแวดล้อมดิน หรืออาจจะเป็นน้ำถ้ากล่าวถึงน้ำนะคะ ต่อไประบบนิเวศ แต่ละระบบนิเวศจะมีความแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของแหล่งที่อยู่อาศัยและความแตกต่างของ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือสังคมของสิ่งมีชีวิตนะคะ โลกจัดได้ว่าเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งเรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิตหรือไบออสเฟียร์นะคะ ไม่ว่าระบบนิเวศจะมีขนาด เท่าไหร่นะคะ หรือลักษณะที่แตกต่างกันยังไงนะคะ องค์ประกอบหลักพื้นฐานของระบบนิเวศโดยทั่วไปก็จะประกอบไปด้วย 1 นะคะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเช่นได้แก่ สารอินทรีย์ สารอินทรีย์เช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุนะคะ สารประกอบอนินทรีย์เช่นเกลือแร่น้ำแก๊สเป็นต้นนะคะ สิ่งแวดล้อมเช่นอุณหภูมิแสงแดดความกดอากาศเป็นต้นนะคะ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ก็จะมี พืชมีสัตว์มีจุลินทรีย์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคและก็ผู้ย่อยสลายนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ เพื่อให้ระบบนิเวศเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ ธรรมชาติจึงมีการสร้างกำหนดบทบาทความสำคัญของสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพียงชนิดเดียวหรือหลายชนิด ซึ่งหากพิจารณาในแง่ของ การกินอาหารจะแบ่งได้เป็น 1 นะคะผู้ผลิต หรือ โปรดิวเซอร์นะคะ ผู้ผลิตก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้และถือว่าเป็นแหล่งเริ่มต้นของ การดำรงชีวิตอยู่ภายในระบบนิเวศได้แก่นะคะพืชสีเขียวที่สามารถสร้างอาหารได้โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ 2. ผู้บริโภคหรือ consumer นะคะ ก็จะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ ต้องอาศัยการบริโภคสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเป็นอาหาร เพื่อการดำรงชีวิตนะคะ ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองได้แก่สัตว์ชนิดต่างๆ และหากแบ่ง ลักษณะของการบริโภคจะสามารถแบ่งย่อยออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้นะคะ 1 นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืชเป็นอาหารนะคะ เช่น ม้า กระต่าย วัว ควาย เป็นต้นนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม herbivore นะคะ กระต่าย วัว ควายนะคะ กลุ่มที่ 2 เป็นสิ่งมีชีวิตที่บริโภคทั้งเนื้อสัตว์ ที่บริโภคเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ ก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวกสิงโต นกกินแมลงเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่บริโภคทั้งพืชและเนื้อสัตว์เป็นอาหารนะคะ หรือ omnivore นะคะ omnivore กลุ่มสิ่งมีชีวิตประเภทนี้นะคะ เช่น คนนะคะ ไก่ กิ้งก่า เป็นต้นนะคะ บริโภคทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ต่อไปกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่บริโภคซากสิ่งมีชีวิตเป็นอาหารหรือว่าบริโภคซากพืชซากสัตว์นั่นเอง ได้แก่สิ่งมีชีวิต เช่น พวกแร้งเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต อันที่ 3 ก็คือผู้ย่อยสลายนะคะ decomposer นะคะ ก็หมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ และต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยการย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ เพื่อสะดวกในการดูดซึมไปใช้ได้แก่พวกแบคทีเรีย เห็ด แล้วก็รานะคะ ทีนี้การถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเนี่ย จะมีคำที่เกี่ยวข้องก็คือคำว่าโซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารก็คือ ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินกัน กินต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิต สู่ผู้บริโภคนะคะ ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงาน อาหารต่อเนื่องกันเป็นลำดับจากการกินต่อกันนะคะ ตัวอย่างเช่น แครอทเป็นผู้ผลิต นะคะ กระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 สุนัขเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 เพราะสุนัขเป็นไปกินกระต่ายนะคะ แล้วก็สิงโตเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ สิงโตไปกินสุนัขนั่นเองนะคะ ผู้บริโภคคืออะไร ผู้บริโภคก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ จำเป็นต้องกินสิ่ง มีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ ตัวอย่างโซ่อาหารนะคะ ข้าวโพดเป็นผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ตั๊กแตน ไปกินข้าวโพด ตั๊กแตนก็ต้องเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 นะคะ กบไปกินตั๊กแตน ก็จะเป็น กบจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 งูไปกินกบ งูก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 3 นะคะ เหยี่ยว มากินงู เหยี่ยวจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ต่อไปแผนภาพเมื่อกี้นะคะ สามารถอธิบายได้ว่า ข้าวเป็นผู้ผลิต ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 นะคะ กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 3 หรือผู้บริโภคสูงสุดนั่นเองนะคะ ผู้ผลิตสามารถดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ใน กระบวนการสังเคราะห์ได้ด้วยแสงนะคะ เพื่อสร้างอาหารให้กับลำต้นพืช ส่วนผู้บริโภคในที่นี้ก็ จะเป็นพวกที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เป็นพวกที่จำเป็นต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อนำพลังงานออกจากอาหารที่บริโภคมาไปใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของสายใยอาหาร ภาษาอังกฤษเรียกว่า food web นะคะ สายใยอาหารเนี่ยจะเกิดจากการ ที่มีโซ่อาหารหลายๆโซ่เกิดความสัมพันธ์กันขึ้นมานะคะ ในระบบของโซ่อาหารในการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยก็จะกินกันเป็นทอดๆ แต่ว่า มันมีมากกว่า1โซ่อาหารนะคะ เราจึงเรียกมันว่าสายใยอาหาร นะคะ เรามาดูตัวอย่างสายใยอาหารกันนะคะ อย่างเช่นแผนภาพนี้นะคะ ดอกทานตะวันเป็นผู้ผลิต และมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่1มากิน ดอกทานตะวันนะคะ หรือว่ามากินพืชนั่นเองนะคะ ก็ได้แก่กระต่าย กวาง ตั๊กแตนนะคะ แล้วก็หนูสามารถมากินเมล็ดทานตะวันได้นะคะ มาดูสายแรกก่อน สายแรกโซ่อาหารแรกที่ประกอบกันเป็นสายใยอาหารนี้ก็คือ กระต่าย กิน เมล็ดทานตะวัน แล้วมีสุนัขจิ้งจอกมากินกระต่ายนะคะ มีสุนัขจิ้งจอกมากินกระต่าย แล้วก็มีเสือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้ นั่นก็คือเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะคะ ส่วนอันที่สอง กวางนะคะ กวางมากินต้นทานตะวัน กวางมากินต้นทานตะวัน แล้ว ต้นทาน แล้วกวางเนี่ยถูกเสือ เป็นผู้กินกวางอีกทีหนึ่งนะคะ เสือก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะคะ ซึ่งกวางเนี่ย ไม่ได้กินเฉพาะเมล็ดทานตะวันอย่างเดียว สามารถกินใบไม้ต้นไม้ได้นะคะ และต้นไม้เนี่ย ก็เป็นผู้ผลิตที่ ให้ นกไปบริโภคต้นไม้ได้ หรือกิ้งก่าไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ได้นะคะ ซึ่งสายใยอาหารน่ะมันจะวุ่นวายมากกว่าโซ่อาหารนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าสายใยอาหารเนี่ยมันจะเกิดจาก โซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารที่มีผู้บริโภคพืช ชนิดเดียวกัน มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ ตัวอย่างอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโซ่อาหาร ที่มีผู้ผลิตเป็นพืชนะคะ พืชชนิดเดียวกัน แล้วก็มีผู้บริโภคลำดับที่ 1 สามารถบริโภคพืชชนิดเดียวกันได้ หรือผู้บริโภค ชนิดที่ 2 ผู้บริโภคลำดับที่ 2 นะคะ มาบริโภค สิ่งมีชีวิต ลำดับที่ 1 เหมือนกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นสายใยอาหารหรือว่า food web นั่นเองนะคะ ง่ายๆก็คือสายใยอาหารเกิดจากโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหาร ที่ บริโภค สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ได้ จึงทำให้เกิดความสัมพันธ์ ในการถ่ายทอดพลังงาน นะคะ ดูจากตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโซ่อาหารตรงนี้มันจะวุ่นวายแล้วก็ มองได้ยากนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอสรุป ให้นักเรียนได้ศึกษาอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในสิ่งแวดล้อม ตอนนี้นักเรียนก็ ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ในสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมีทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้บริโภคลำดับที่ 1 2 3 หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคะ และยังมีผู้ย่อยสลายด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมของเราต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ล้วนมีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้นนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ หรือว่ามีคำถามในใจ อยากจะถามคุณครูนะคะ เก็บคำถามไว้แล้วมาถามกันในวันเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ